เฉดหรือผักกระฉูดเนี่ยเฮีย
ผักกระเฉด
เหรอ
แล้วผักกระฉุดคืออะไร
มันจะคล้ายๆกันแต่มันจะแข็ง
ไอ้ผักกระฉุดนี่ผมไม่เคยทาน
ไม่เคยได้ยินเคยได้ยินไหม
ยังไม่เคยได้ยินเลยมันคืออะไร
เขาว่าเป็นคล้ายๆผักกระเฉดแต่ต้นมันใหญ่กว่า
อันเฮียจะเปิดไปเหียนซัมเมอร์
ผักกระชูด
อืม
ขึ้นรถเข้าไป
มันหรือว่าต้นอ๋อไอ้ต้นใหญ่ๆบ้องใหญ่ๆหรือเปล่าฮะกรุงเทพเขา
อืม เห็นเขาไม่รู้นะ
มันที่กรุงเทพมันมีขายอ่ะ
เหรอ
ฮะ
มันมีหลายอันนะเด็ดเด็ด
แบ่งกันเด็ด
เด็ดเด็ดเอาเนี่ยเอาเฉพาะเนี้ยจะไปทำให้กิน
เอายอดมันใช่ไหมพี่
เอาแต่ยอดมัน
ที่แรกเขาจะไปส่ง
ไอ้นมมีใหญ่มันนี่ไม่เอา
เอาทิ้งไปเลย
ทราบบอก เข้าไป
เขาเรียกนมเหรอพี่
นม
ค่ารถ
ผักบุ้งเดี๋ยวไปหาผักบุ้งให้กินจริงๆไม่ทำ
โอ้ชุดใหญ่จริงพี่นะวันนี้นะเอาเฮียนี่ เอาเฮียทำไมหน้าแดงงั้นน่ะ
วายแก้วเดียวเลยสบาย
วาย วายมือแก้วเลยครับ
แก้วหนึ่งหมดยัง
ยังเลยฮะโอ้ยอยู่
เนี่ยเด็ดให้มันมีข้างอย่างเงี้ย
บ่เคยขึ้นเลย
มีใบเนี่ยต้น
ต้น
ข้อ
ต้นมักอันมีอุตสาห์สู้ทุกหัวไอ้กันไปตัด ต้นมักยมกับสู้ต้นมักลำไยกับสู้เถอะ
เนี่ยเหนียวเหนียวไม่เอาเอาเฉพาะที่มันไม่เหนียว
กรอบ
เอาที่ป๊อกที่กรอบๆมันจะไม่อร่อย ยอดเขาเรียกว่าเด็ดยอด
ไอ้เหี่ยวนี้ไม่เอาเลย
เนี่ย
เด็ดไม่ออกก็ไม่เอา
แล้วสีม่วงๆเนี่ย
เออ
แก่แล้วไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้
เนี่ยกินได้เนี่ยคือถ้าเด็ดขาดคือเอา
โอเค
เนี่ยเด็ดสองนิ้วขาดคือเอาง่ายๆสองนิ้ว
ดูต้นมะเงาะดูเขาพรวนดินใส่ปุ๋ยหด
ไม่ขาดไม่เอา
โอ้
น้ำ
ไม่ขาด
ได้ความรู้ใหม่นะได้ความรู้ใหม่เลย
มะเงาะกระเท่าเดิม
จริงๆไม่เคยเด็ด
ใหญ่ 2 ปี
กินอย่างเดียว
โอ้ยหากินยากผักกระเฉดนี่ต้อง
เรียมหัวนี่มีหมดเลยนะ
ส่วนใหญ่ซื้อสำเร็จ
คนใจรักเท่านั้นนะ
จริง
แล้วมันกำหนึ่งได้นิดเดียว เนี่ยเด็ดตึ๊ก ตึ๊กเนี่ยนี่อ่อน
นี่แต่งตัวไปรุ่นนี่แหละกับ
ฮะ
เฮียยังแต่งตัวไปรุ่นอยู่เลย
อ๋อขนาดแปดขนาด70แล้วเนี่ย
50 50
25ไม่เหรอ
เหลือ25 ปีตาย
จะฮะ
เป็นวัยรุ่นอยู่เลย
25เอง
เดี๋ยวพี่เย็นวันนี้ผมจะทำให้กินต้มกะทิผักกระเฉดสูตรบางบ่อ วันนี้ผมได้กิน
ชวนพี่จิตรมากินเหล้าไม่มาก่อนนะ พี่จิตรนี่
แหละ เบื่อ
บ่คานกินเข้าอีบามักเหล้า
พี่ช่วยเช็คให้หน่อยมันหมดยัง
ว่าแสดง
อ่ะเฮียเช็คก่อนเลย
น่ะ เพิ่นนี่ชวนเพิ่นเอาชวนเพิ่นเอานะ
เนี่ย นี่ไงอันนี้ลืมเด็ดเลย
น่ะ อันนี้ชวนเพิ่นเอา
เนี่ยเด็ดเลยเด็ดเนี่ย
มาฮอตสายๆดอก
ได้เนี่ย
โลอินกันกำลังมา
อันนี้ออกสีแดง หน้าตา
ลูกหลานขับลูกชาติลูก ขับรถทุกคนมา
โอ้โห
แล้วมันต้องไม่
ผมนี่ขับรถมาจากไหน
ขี้เหนียวอ่ะ
อ๋อ
จากนู่นเลยเหรอ
ขอนแก่นครับ
ผมมาจากขอนแก่นครับ
ผมมาจากบุรีรัมย์ครับ
ผมมาบางบ่อ
มาเจอกันที่ปาอิน
เด็กอยู่ร้านกาแฟก็ถามอย่างนี้นะพี่นะ
น่ะมาเจอกันที่ปาอิน
ไม่เอาเขารู้ไงเสียงสำเนียงเราไม่ใช่
ดูดิใช้แพนทีนนี่เหรอค่อยเนี่ยใช้ไอ้นี่ค่อยคันหัวจังเลย
ใช่อะไรซันซิลเหรอ
อือ ปู่ใช้ยาสระผมอะไร
ผมใช้ได้ทุกยี่ห้อพี่
นั่นแหละนี่ก็ใช้
เนี่ยสระกลางคืนน่าจะสระกลางคืน
สะสมกันไปแต่ซันซิล
ทำไม
กลางคืนมันจะรังแคเพราะมันชื้นไงเราสระเพราะให้มันแห้งผมมันแห้งแล้วค่อยนอน
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
แม่ใช้แผ่นดิน
ผมสระทุกครั้งที่อาบน้ำเลยนะ
ผม
โอ้กลางคืนอย่าสระ
มาใช้ มักใช้สเจียวมาปก
สระบ่อยไปไม่ดีนะพี่นะ
ทำไมอ่ะ
ผมจะแห้งแล้วมันจะคัน
ใช่
เหรอ
แล้วก็อย่าสระกลางคืน
ค่อยว่าคันกายนั้น ยาสระผมยี่ห้อโลตัส
แล้วไม่ล่ะไม่ใช่หรอก
มันลดราคาก็เลยเอามาลองดู
นั่นน่ะค่อยทีเดียวสิวขึ้นหัวเลย
แต่โคตร11 บาท
ไม่ใช่มาจากเออไม่จากสระผมเนี่ยแพ้แล้วก็ใส่หมวกบ่อยๆคนใส่หมวกบ่อยจะมีปัญหา
โอ้กันนั้นน่ะย้อนค่อยทึกนะ เลย อันนั้นน่ะ ไอ้พวกในงานเนาะห้อง
เหรอ
ผมเนี่ยเคยเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยผมเนี่ยตัดผมสั้นหน่อยมันจะเป็นจุดๆเนี่ย
หามี อย่าง
สีดำมันนะ
โอ้
ลามขึ้นสมัยก่อน
แล้วนี้ไปทิ้งไหนเนี่ยโยนทิ้งล่างเลยเลยป่ะ
ให้ไก่อะพี่
โยนได้ให้ไก่โยนได้เลย
ไก่กิน
มา
โยนไกลๆหน่อย
แล้ววันนี้เห็นมันถือก็เลยซื้อมันลดราคาที่หน้าน่ะเนาะลดสุดๆนะเนาะป้าโดยส่วนเขานางก็คือว่า
อ่ะ อันสุดท้าย
เบิ่งอัน <laughs> มาใช้ไม่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะโอ้ยเลยว่าค่อยบ่เบิ่งเลยตรงนั้นนะ
เดี๋ยวตำที่พริกกะปิให้กินอย่างอร่อยเลย ยังไม่เคยกินฝีมือพริกกะปิผมใช่ไหม
ยังเลยครับดู
เจ็บใจ
ไปจิบจมูกจิบกัน
แต่คลิปครับ
วันนี้จะทำ
เอามาแล้ว
เจ็บใจ
ชาด้วยเอาชา
หั่น
โอ้หยิบชามาดิชาขวามือที่เป็นไม้ไผ่อะ
ย้อนว่าอันค่อยถือค่อยถือเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวผัดให้
ให้เฮียผัดให้กินเลย
เก็บเอ๋ย
มีป่ะ
มี
เก็บเอ๋ย
เอาเย็น
เดี๋ยวมาเอ เป็นแขกรับเชิญผมแล้วกันนะ
ครับผมเดี๋ยว ปิดชาร์จ สวัสดีครับ
นี่แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนนี้
เดี๋ยววันโรงเรียนเลิกค่ำ
เออบ่ได้คือ
ตอนที่กระเทียม
ชาร์จ
ตอนที่จะ
เอาตะหมองค่ะ
ข้าวพอไหมดูดิโอ้
ไหนพี่
ข้าวในหม้อพอไหม
มีข้าวเหนียวไหม
พอไหมพี่ มันประมาณ
สามคนใครกินบ้างอ่ะ
อันนี้มันหุงแต่เมื่อวานเลยเสียบตลอด
อ๋อมันกินพันปลาส่วนใหญ่ข้าวไม่ต้องกินกัน
พออยู่เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาเสริม
เออ
โอเค พออยู่ครับ
เพราะมันต้องแช่ถ้าหุงมันต้องแช่ นี่หุงแต่เมื่อวานไม่กินเสียบตลอดมันเลยแห้งติด หม้อ เชิญเชิญ เชิญเชิญ
อันเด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 
มะแตกเอ
หมดแล้วมั้ง
ย
หมดแล้วมั้ง
มะแตกเอย มะแตกเอย เรียกยังอีกอย่างอื่น มันหนาบ่หอ15 15มันหนา แม่แม่เจ้า
หวยออกเมื่อไหร่พรุ่งนี้เหรอ
คน
ออกพรุ่งนี้พี่ซื้อตัวไหน
ฮือห้าฮือห้าใช่ป่ะฮึหนาว่ายังว่าหนาว่า 15น่ะ
ก็ไม่รู้เลยเขาว่ากันอยู่ แอบฟังเข้ามาในร้าน
ฮือห้า15ใช่ป่ะ
โจ๊กเมื่อเช้าเขาบอกว่าออก
เอาฮึหนาบอกเล็กแม่น่ะนี่ก็หนาว่าไม่รู้สึก
ตองสี่
อายดังรุนไป
ออกตองเหรอพี่
เพราะว่า
ทิ้งไหน
พูดมาพุ่นแล้ว
โยนเข้าไปข้างในนู้น
พี่วาน เรียนเชิญ
เสียงมาก่อน
พี่เขยไปไหนอ่ะ
หนาว
มาเรียนเชิญกับข้าวเยอะวันนี้
โอ้โหรอขึ้นตั้งเยอะเลยนะ
ดีครับ
หอมขึ้น หุ่นดีขึ้น
เดี๋ยวดูเพื่อนผมอีกคนหนึ่งอายุ70เฮีย
เนี่ยตัวน้อย
โอ้ยเด็ดผิดเด็ดทิ้ง
อะไรครับผม
จะค่อยมารถมาแต่เช้าอ่ะ
นี่เพื่อนผม70 แล้วนะ
สวัสดีครับ50 ครับ50
70
เอ้ยอ้วนแต่ตัวเก่านุ่มขนาด
อีก20 ปี
เพื่อนทุกคนมาบอกว่าเท่าหมดเลยมีแต่ตัวเองแหละ
วันนี้ต้มกะทิผักกะเฉด
ยังรอ
คือเพิ่นว่าโอ้ยอันไอ้ก๊อบนุ่มกระมูแต่เราจะว่าเนาะ
เอาไวน์พี่เย็นนั่นน่ะเอามาออกมากินกับพี่วอน
อันเพิ่นงองห้าว่าเพิ่นงองห้าเจ้าห้าว่าอันไปนกส่วนอีไก่มาเพิ่นมาให้ว่าเข้าโรงเรียน
แกะไงเฮีย
ปักตีนอะไรบักไล่ไปคืนเข้าไปบักไล่ไล่นั่งเอาเนาะ
ฮะ
ยังไม่ได้แกะเลย
นั่งเอาเนาะ
นั่งเลยเดี๋ยวตำอูตำ
ฮอดเวลาเลิกก็อีเลิกสนี้
ยังไม่ต้องทำให้อูตำถ่ายคลิป
มา
สากกระเบืออยู่ไหนอ่ะ
คน มีคนใส่เชือกไม่ยืนมาตะก้าว
เอาตามเลย
จัดไป
ตัดเลยสุกแค่
ตำยังไงอะใส่อะไรบ้าง
ใส่อะไรบ้างเฮีย
ติดอกติดใจ ไม่
ไปถึงอะไรฮะ
ชาจะกิน
อ๋อชาใช่ไหมฮะ
ชาจะกินแบบพม่าหรือจะกินแบบไทย
พม่าไทยไงล่ะ
เขามีหนังสืออยู่